ฮัลโหล test test สายฟรีที่ดองมาสรุปตู้ไหนน่าเปิดกันแน่ Silverwolf หรือ Luocha มาดูกัน ดูกันที่ตู้ตัวละครก่อนนะครับ ครึ่งแรก Silverwolf โดยจะมีตัวละคร สี่ ดาวประจำตู้ก็คือดันเหิงแอสตาและเซอร์วอลเดี๋ยวจะอธิบาย skill ของ Silverwolf ให้เข้าใจก่อน โดยพรสวรรค์ของ Silverwolf จะมีโอกาสที่จะแปะ debuff แบบสุ่มหากโจมตีธรรมดาใส่มอน โดย debuff มีทั้งหมด สาม แบบก็คือลด Attack ลด Defense และลด Speed เทคนิคที่ใช้ใน Open World เมื่อกดใช้และจะทำการโจมตี monster และเข้าการต่อสู้ทำ damage ควอนตัมกับมอนทุกตัวพร้อมกับ break damage หกสิบ point ให้กับหลอดเบรกและทำการลบความต้านทานอีกด้วย skill E ทำการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวและมีโอกาสที่จะแปะแพ้ท่าใส่เป้าหมายนั้นๆ โดยท่าที่จะแปะเนี่ยจะสุ่มจากท่าที่มีทั้งหมดของฝั่งเรานะครับ สุดท้าย skill ulti ทำการโจมตีแบบเดี่ยวใส่เป้าหมายและมีโอกาสที่จะลดพลังป้องกันของเป้าหมายลง จาก skill ทั้งหมดนะครับ Silverwolf ถือว่าเป็นตัวสายลบล้างที่ทำให้ทีมได้ง่ายขึ้น เน้นการแปะแพ้ท่าหรือ debuff โดยสำหรับคนที่มีไปลู่หรือจีพาอยู่แล้ว หรือสามารถรอกันได้มาของทั้ง สอง ตัวดังกล่าวเนี่ยไม่ว่าจะมาจากการหลุด rate จากการเปิดตู้ถาวรหรือรอการันตี สามร้อย roll แล้วไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องมีตัว heal หรือแท้งมาช่วยในการลง Forgotten Hall Silverwolf ถือว่าเป็นคำตอบครับ ในส่วนของ สี่ ดาวตู้นี้ถือว่าดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเหิงที่เป็นราชหารที่เป็นตัวทำ damage แอสตาสายประสานเร่ง turn ได้แถมเบรกมอนได้ดีมากๆ ตามมาด้วยสายฟ้า สี่ ดาวเซอร์วอลที่ทำ damage หมู่ได้ดีมากๆนะครับเลยทำให้ตู้นี้ สี่ ดาวไม่ว่าจะหลุดไปตัวไหนก็ไม่รู้สึกว่าเกลือเลยแม้แต่น้อยครับมาต่อกันที่ครึ่งหลัง Luocha heal ตัวที่ สาม และจินตภาพตัวที่ สอง ของเกม จะอธิบาย skill ของ Luocha ให้เข้าใจก่อนนะครับโดยพรสวรรค์จะทำงานเมื่อ stack Abyss Flower ที่ได้มาจากการใช้ skill และจากการใช้ ulti Luocha จะทำการกาง field ทำให้ทุกคนที่ตีระหว่างที่ field กลางอยู่เนี่ยจะ heal เลือดให้กับตัวเอง และยังมี trait ที่อัพแล้วการตีเนี่ยจะทำให้ heal เพื่อนในทีมเพิ่มอีกด้วย เทคนิคที่ใช้ใน Open World กดใช้แล้วกาง field ทันทีเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ skill E ทำการ heal เป้าหมายเดี่ยวใส่เพื่อนและยังสามารถ heal ฉุกเฉินได้ โดยไม่กินแต้ม skill เมื่อเลือดคนในทีมต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์หนึ่งที่กำหนด โดยยังมี trait ที่อัพแล้วสามารถลบ debuff ได้หนึ่ง stack เมื่อทำการ heal ulti ทำ damage หมู่แบบจินตภาพและถอด buff มอนออกหนึ่ง stack โดยภาพรวมก็คือสายเฟื่องฟูที่สามารถทำ damage ได้ อีกทั้งการ heal เนี่ยแรงขึ้นตามค่า attack ของเราทำให้ Luocha เป็น heal ที่สามารถทำ damage ได้ดีนั่นเอง แต่ตัดมาในส่วนของซีรัสก็จะมีเปล่าชิงเชวและยูคง โดยในตู้เนี่ยจะมี หนึ่งตัวที่ปั้นยากและเล่นยากหน่อยก็คือชิงเชวแต่จะไม่ขอลงลึกนะครับว่ายากน้อยแก้ไขยังไงนะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไปสำหรับคลิปนี้ แต่ตัวที่ดีในตู้นี้ก็คือเปล่าและยูคงนะครับโดยที่เปล่าเนี่ยเป็นลบล้างที่สามารถลบ buff ได้ด้วย skill E และ ulti สามารถลด defense ของมอนได้แบบส่วนยูคงก็เป็น สี่ ดาวจินตภาพที่อยู่ใน patch ประสานที่มีความสามารถ skill E ที่จะคล้ายๆทิงหยุนก็คือ buff attack ให้กับเพื่อน แต่จะแตกต่างตรงที่จะเป็นจำนวนครั้งที่ตีของทุกคนไม่ใช่เป้าหมายเดียวเหมือนทิงหยุนนะครับแถม ulti เนี่ยยังสามารถเพิ่มความแรง cri และอัตรา cri ให้กับเพื่อนได้หากใช้ skill ulti ตอนที่มี buff ของตัวเองอยู่ โดยรวมตู้นี้นะครับถ้าไม่หลุดซ้ำชิงเชบ่อยๆก็ถือว่าดีครับมาต่อกันที่ตู้ Light cone นะครับ ครึ่งแรกประจำตัว Silverwolf ห้า ดาว ลบล้าง Incessant Rain โดยจะเพิ่มอัตราสร้างสถานะให้กับผู้สวมใส่ ยี่สิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าทำ damage กับเป้าหมายที่ติด debuff สาม ชนิดหรือมากกว่า จะทำให้อัตรา critical เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์โดยเมื่อผู้สวมใส่ทำการโจมตี skill หรือ ulti จะมีโอกาสสร้างสถานะ Ether Close หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบสุ่ม โดยเป้าหมายที่ติดสถานะเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn ในส่วนของสีดาวอันแรกผมจะยกเป็น Memories of the Past นะครับของสายประสาน โดยจะเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้ผู้สวมใส่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์และถ้าผู้สวมใส่ทำการโจมตีจะฟื้นฟูพลังงานอีก สี่ หน่วย แต่จะไม่สามารถฟื้นฟูได้อีกใน turn เดียวกัน อันนี้เหมาะกับแอสตาอยู่พอสมควรนะครับ เพราะเป็นตัวหนึ่งที่เน้น Break นะครับ ต่อกันอันที่ สอง Make the World Claymore ของสายปัญญา เป็น Light cone สายปัญญาที่ใช้ง่ายมากๆอันหนึ่งนะครับ โดยที่จะฟื้นพลังงานทันทีเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ ยี่สิบ หน่วย และเพิ่ม damage ulti ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์และสุดท้ายสำหรับครึ่งแรกนะครับ Subscribe for more ของสายล่าสังหารที่ตัวเลขดูหอมหวานมากๆเลยเพราะเพิ่มทั้ง damage การโจมตีหรือ skill ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และหากชาร์จ ulti เต็มก็จะแรงขึ้นอีกถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ทั้งนี้ถ้ามาคิดดูดีๆ ล่าสังหารที่มีให้เล่นอยู่ตอนนี้ทั้งหมดว่าจะเป็นหยานชิง เซเล่ สู้ฉาง หรือดันเหิงเนี่ยทุกตัวล้วนต้องการปล่อย skill ulti ทั้งหมดทำให้ op ที่ สอง ที่ต้องให้ ulti เต็มแล้วตีแรงขึ้นเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลย แต่จริงๆก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับไม่ได้แย่เลยสักทีเดียว แต่มันก็มีอันอื่นที่ดีกว่านี้แหละ มาต่อกันที่ครึ่งหลังนะครับประจำตัว Luocha Echo of the Coffin ผาดเฟื่องฟู ห้า ดาว เพิ่ม Attack ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และหลังจากปล่อยท่าไม้ตายจะเร่ง speed สิบสอง หน่วยทั้งทีมเป็นเวลา หนึ่ง turn แถมทุกครั้งที่ผู้สวมใส่โจมตีใส่ศัตรูที่แตกต่างกันจะฟื้นฟูพลังงาน สาม หน่วย แต่การโจมตีแต่ละครั้งจะฟื้นฟูได้แค่ สาม ครั้งเท่ากับว่า ulti หนึ่งครั้งก็จะรีได้พลังงานเต็มที่ เก้า หน่วยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเอาไปใช้กับคนอื่นไม่มีตัวอื่นที่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวไหนเพิ่ม attack เลยสำหรับสายเฟื่องฟู ในส่วนของสีดาวอันแรก Dance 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 หรือที่หลายๆ คนรู้จักกันก็คือ ดี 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 สายประสาน อันนี้ง่ายๆเลยก็คือกดใช้ ulti แล้วเร่ง action ฝ่ายละทุกตัว สิบหกเปอร์เซ็นต์ทันที เหมาะกับสายประสานทุกตัวเลย โดยเฉพาะ แอสตาที่เพิ่ม speed ให้ทั้งทีมอยู่แล้ว แต่จริงๆก็ใช้กับทุกตัวจริงๆนะครับ แต่ว่าแค่แอสตารู้สึกว่ามันจะคุ้มกว่านิดนึงตรงที่มันเริ่ม speed แล้วก็ได้ action ด้วยเนาะอันต่อมา Genius Repose ของสายปัญญา ที่จะเพิ่ม Attack สิบหกเปอร์เซ็นต์และถ้ากำจัดเป้าหมายได้จะเพิ่มความแรง crit เข้าไปอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สาม turn จะใช้ยากหน่อยถ้าตัวปัญญาของคุณตีไม่แรงหรือว่าไม่ได้เจอมอนกลุ่มเยอะๆนะครับ สุดท้ายของโหดประจำสายลบล้าง Good Night and Sleep Well ตามชื่อเลยครับ นอนหลับสบายแน่นอนมอน เพราะถ้าโจมตี monster ที่มี debuff จะทำให้เราสร้าง damage แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์และซ้อนทับได้ถึง สาม stack ก็คือถ้ามอนมี debuff สามชนิดเราก็ทำ damage แรงขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์แถมมีเอฟเฟกต์กับ damage ต่อเนื่องได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเหมาะกับสายลบล้างแบบมากๆเลยครับสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าใน Discord ก็ได้เนาะผมทิ้งไว้ใน description แล้ว แล้วก็มี TikTok นะครับ ใครที่ชอบสั้นๆ ส่วนใครถ้าชอบผลงานจริงๆ กดไลค์กด Subscribe ไปได้นะครับ ผมจะทยอยทำให้เรื่อยๆ แล้วก็มีไลฟ์ใน Twitch แล้วก็ YouTube อยู่นะครับ พยายามจะ stick ไว้ในตารางให้ได้นะครับ เรื่องของเวลาไลฟ์เพราะว่าผมทำคนเดียวทุกอย่างเรื่องของข้อมูลต่างๆนานาก็เลยจะมีบางวันที่จะต้องแบ่งเวลามาตัดต่อนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ